สวัสดีค่ะวันนี้น้องบีเอ็มก็จะมา ทำ
มาทำอะไร นี่ต้นอะไร
ต้องมา
ต้นมะปี๊ดถูกแล้ว แต่ต้นมะปี๊ดของเรามีอะไร
มีดักแด้
มีดักแด้
นี่ไงตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เออ เดี๋ยวแม่ขึ้นภาพให้ดูนะ แม่ถ่ายรูปไว้ให้ดูแล้ว อ่า เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ ตอนนี้มันก็เป็นหนอนดีแล้วใช่ไหมเป็นไม่ใช่เป็นหนอน เป็นดักแด้ดีแล้วใช่ไหม พ่อไอ้กับน้องบีเอ็มก็จะมาตัด ตัดชุบมาพ่อส่องมาให้น้องๆดูหน่อย
เอ้ยตัดนี้เลย
เห็นไหมนะอ๋อ นั่นไง อ่าโอเค มีกี่ตัวนะพ่อ
มีสองหรือสามแหละ
มีหลายตัว
มีสองตัวลูก
สองหรือสามเนี่ย
ไม่รู้ไปจับดักแด้ที่ไหนกันหมดแล้ว
อ่าเยี่ยมถือไว้ลูก
อ่า น้องเบียมถือไว้
อย่าวางระวังหนามนะมีหนามมาปีดมันมีหนาม
นะ อันนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ตัดให้นะ เด็กๆ ถ้าอยากเอามาเลี้ยงศึกษากันนะ แล้วก็บนยอดอีกหนึ่งตัวพ่อ
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ต้นมะปีต้นนี้ไม่ออกลูกเลยนะ ให้แต่หนอนเกิดอย่างเดียวเลย หนอนผีเสื้อเกิดอย่างเดียวเลย
หมดหรือยัง
โอ้หมดแล้วนะ เท่าที่แม่เบ้นดู เดี๋ยว นี่มาได้สองตัวใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปใส่ไหนกัน
เออใส่ใส่ที่ไอ้นั่งอ่ะใส่ที่แม่แบงค์เคยใส่ฟังไว้อ่ะ
ไม่ใช่ที่ใส่ฟัน เป็นตู้โชว์เก่านะคะ น้องบีเอ็มจะเอามาเลี้ยงผีเสื้อใช่ไหม
ใช่
แล้วเดี๋ยว ไปใส่ตู้กันไป นี่คือตู้ที่น้องบีเอ็มจะใส่ใช่ไหมลูก
ใช่
อ่า เอาใส่ใส่ช่องไหน
ตรงนี้ได้ไหม
ช่องไหนก็ได้
ตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ได้ ช่องกลางเหรอ แนวกลางเหรอ
ใส่เสร็จแล้ว
ไว้รอเขาเป็นผีเสื้อ
ปิดเดี๋ยวพ่ออาร์ตก็จะปิดไว้ รอเขาเป็นตัวใช่ไหม
ใช่เราเป็นตัวเสื้อแล้วเดี๋ยวเราก็ปล่อย
เห็นอย่างนี้มันมีรูนะเด็กๆ มันมันระบายอากาศอยู่นะ น้องบีเอ็มเคยเลี้ยงหนอนผีเสื้อไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนน้องบีเอ็มเด็กๆใช่ไหม
จำไม่ได้
นานแล้วทำคลิปนั้นคลิปนานแล้วใช่ไหม เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเลี้ยงให้เพื่อนๆดูใหม่ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่ากี่วันถึงจะมาเป็นตัวผีเสื้อหนอนมะนาวใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะ
อ่า
หันไปคุยหันไปคุย
แล้วเดี๋ยวน้องบีเอ็มเคยเลี้ยงเป็นตัวสีอะไรน้องบีเอ็มจำได้ไหม
ไม่ได้
สีอะไรนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ผีเสื้อออกมาแล้วนะคะ น้องๆออกมาตอน ส่งน้อง บี เอ็ม เสร็จเลยนะ แต่ว่าอีกตัวยังไม่ออก น้อง บี เอ็ม เลยไม่ได้เห็นเลย เดี๋ยวให้พ่ออาร์ตปล่อยนะอ่ะพ่ออาร์ตปล่อยหน่อย
ต้องปล่อยก่อนเดี๋ยวเขาตายรอบีเอ็มตอนเย็นไม่ไหวอ่ะ เอาไป
เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งก็น่าจะใกล้ๆกัน
โอเคเดี๋ยวเอา
อันนี้เราตัดลงมาประมาณ
เดี๋ยวเอารังออกก่อน
สี่วันเนาะพ่อเนาะ
ใช่ก็สามวันสี่วัน
อ่า
ไป ขึ้นไปเลย
อ่าอันนี้เป็นผีเสื้อกลางคืน โอ้โห แข็งแรงแล้วอะไปไม่รอเลย วันนี้น้อง บี เอ็ม จะไปโรงเรียนแล้วมาเจออะไรลูก
ผีเสื้อ
ครั้งที่แล้วลอกออกมาตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
ทันไหม
อะไรคันอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ทันดูใช่ไหม
ใช่
ครั้งนี้ทันใช่ไหม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูใกล้ๆก่อนนะ ไม่รู้ว่าตัวนี้เหมือน
คนละสี
คนละสีกันเหรอพ่อเหรอ
อ่าตัวนั้นไม่คนละสี
อ่า
โอ้สวยอยู่นะ สวยไหมน้องเบียม
โอ้โห
สวย
สวยไหม
มันไม่มาพยายามจะออกแต่เปิดได้แล้ว
เออเดี๋ยวน้องเบียมปล่อยนะลูก
อ่า น้องเวียเอา
เอาปล่อยนะ
เอากระจกออก
เดี๋ยวดีกว่า
แยกช่วยกัน
อุ้ย
โอ้ย
เสียว ออกไป
แม่ไม่ไหว
เฮ้ย มันไม่ออก
เดี๋ยวก็ออกลูกเขาก็กำลังลูกเพิ่ง
เขาเพิ่งออกมาลูกเขายังไม่แข็งแรง
เขายังไม่แข็งแรงเหรอ
ต้องลูกเหรอ
ใช่ เขาเพิ่งออกมาเขายังไม่แข็งแรง
ใช่ต้องรอเขาแข็งแรงเขาจะบินไปเองได้
อ๋อรู้ละเดี๋ยวค่อยมาดูตรงยิงนะคุณผู้ชม
ไม่ต้องตอนเย็นหรอกลูกแป๊บเดียวเขาก็แข็งแรงแล้ว นี่ ที่ที่เขาอยู่ คาบ แล้วนี่ ออกมาเป็นอย่างนี้
ภาพจากแม่เขาไง
น้อง บี เอ็ม ก็ลอกคราบ ผีเสื้อไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
สองตัว อ่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืม
ใช่ กดไลค์กดติดตาม
ให้น้อง บี เอ็ม ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรานะครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย